ชาคริต รื้อบ้านทั้งหลัง รีโนเวทใหม่ หลังปล่อยบ้านหรูบนพื้นที่ สาม ไร่ในกรุงเทพ ที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานมาทั้งชีวิต แต่ปล่อยทิ้งร้างมานาน เจ็ดถึงแปด ปี จนในที่สุดก็ถึงเวลาที่ชาคริตแย้มนาม เตรียมรีโนเวทบ้านให้สวยกว่าเดิม เพราะมีแผนจะเข้าอยู่พร้อมหน้าครอบครัวประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ล่าสุดรายการชาคริตรีโนเวท อี พี สอง บนช่องบักโพ ก็ได้พามาดูขั้นตอนการรีโนเวทบางส่วนภายในบ้านที่ดำเนินการไปบ้างแล้ว รวมถึงเปิดแปลนบ้านมุมใหม่ที่จะถูกสร้างเพิ่ม ซึ่งบอกเลยว่าแม้จะเป็นเพียงแค่การเล่าให้ฟัง แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงความสวยงามความอลังการของบ้านหลังนี้แล้ว และวันนี้ก็ได้พามาดูขั้นตอนการรีโนเวทเพิ่มเติม ทั้งงานรื้อและงานสร้าง เช่นอาคารฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องครัว โรงจอดรถ พร้อมกับตกแต่งสวนที่เจ้าตัวได้บอกเล่าถึงการทำสวนใหม่ ลงต้นไม้ เพาะพืชสวนครัว นอกจากนี้ ชาคริตยังได้เปิดแปลนบ้านมุมใหม่ที่จะถูกสร้างเพิ่มเติมบนพื้นที่ เจ็ด ไร่ และได้พาไปดูภายในบ้านที่กำลังถูกรีโนเวทอีกด้วย จากมุมต่างๆที่ชาคริตพาดูนั้น แม้จะยังเป็นเพียงแค่บอกเล่าให้ฟัง ยังไม่เห็นภาพจริงก็สัมผัสได้ถึงความสวยงาม และความอลังการของบ้านหลังนี้แล้ว ว่าแต่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ชาคริตและภรรยาต้องเพิ่มสมาชิกตัวน้อยๆมาเพิ่มนะคะ ซึ่งถือว่าตอนนี้สำหรับละครวันทอง ที่ตอนนี้กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึง โดยเฉพาะการแสดงของชาคริต ที่ตีบทขุนช้างได้แตกกระจุย จนแฟนๆอินกระจาย เรียกได้ว่ายอมเป็นคนไม่ดีต่อหน้าคนอื่นเพื่อวันทองคนเดียว กระแสตอบรับดีขนาดนี้ ล่าสุดหนุ่มชาคริตได้บอกความรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากครับ ไม่คิดว่ากระแสตอบรับจากคนดูจะดีขนาดนี้ คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่ผู้ใหญ่ติดต่อมาว่าจะให้ผมเล่นเป็นขุนช้าง ผมตอบรับทันทีเลย เพราะเป็นบทที่เราอยากเล่นอยู่แล้ว พอมีโอกาสมาเล่นผมก็ตั้งใจและเต็มที่มากๆ จะทำมันออกมาให้ดี จนทำให้แฟนๆต่างพากันไม่ชอบขุนช้างไปกันเยอะแถมคนใกล้ตัวอย่างภรรยาผมก็ยังอิน จัดโพสต์รูปลงใน ไอ จี พร้อมกับลงแคปชั่นว่าขออนุญาตไม่ชอบขุนช้าง แต่ก็มีบางคนที่รู้สึกสงสารขุนช้างขึ้นมา แต่พอดูๆไปก็เกรี้ยวกราดและโกรธเกลียดขุนช้างอีก อาจจะเป็นเพราะตัวขุนช้างมีหลายบุคลิก เวลาร้ายก็ร้ายแบบสุดๆ เวลาเศร้าเสียใจก็ดาวมากๆ ซึ่งผมก็แฮปปี้นะครับเพราะการที่เราเป็นนักแสดง แล้วทำให้คนดูรู้สึกร่วมไปกับการแสดงของเรา นั่นคือความสำเร็จอย่างหนึ่ง ส่วนเรื่องราวตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลย และด้วยคาแรคเตอร์ของขุนช้างที่เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น อยากได้อะไรแล้วต้องได้ เขาจึงมีแผนการอีกมากมาย เพื่อที่จะทำให้ได้อยู่กับวันทอง แถมความร้ายกาจของขุนช้างจะยิ่งทวีคูณความร้ายขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดสักตอนเลยจริงๆ ยังไงฝากติดตามด้วยครับ